มาแล้วครับถึงเวลาจะได้ชิมแล้วครับมาดู ปลาทูตัวใหญ่ๆนะกินกับเมนูนี้ราดลงไปเลยครับนี่ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เวลากินก็นี่นะครับ ใส่ซอสลงไป อ๋ออย่างนี้เลยเวลากินก็ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มาบรรยากาศ นาของยายทันเนาะบรรยากาศกำลังปลูกข้าวได้อาทิตย์กว่า อากาศที่นี่สดใสครับวันนี้ลงคลิปช้าหน่อยหนึ่งเนอะพี่น้องเนอะมานี่ครับมาดู วันนี้จะจัดเป็นตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นี่โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ บรรยากาศมานาปกติต้องกินปลานานะแต่วันนี้เราจะกินปลาทูครับเนี่ยทำเมี่ยงปลาทูวันนี้ได้ผักมาจากโครงการหลวงกันเลยที่อยากจะกินเนี่ยนี่ผัก อะไรไม่รู้เขา baby cos baby kale อะไรไม่รู้หลายอย่างแล้วก็ลุงเด่นก็จะตำเมี่ยง ตำน้ำพริกสำหรับกินกับเมี่ยงปลาทูสูตรลุงเด่นคือ ขาดไม่ได้เลยคือถั่วลิสงหรือถั่วดินคนเหนือห้องถั่วดินเนี่ยถั่วตัดเนี่ยแหละครับก็ใส่พริกขี้หนูสวนใส่กระเทียมใส่น้ำปลากินกับเส้นหมี่แล้วก็ทอดปลาทูบรรยากาศอยู่ทงไฮทงนาคือเก่าพี่น้องนะช่องลุงเด่นก็ต้องมีการเทคนิคในการทอดในการทำให้เพื่อนๆได้เห็นนิดหน่อยนะครับก็ ง่ายๆเลยก่อนอื่นตั้งกระทะ เติมน้ำมันพืชลงไป1ขวดเลยปลาทูเราตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวใหญ่จริงครับเนี่ย ปลาทูไซส์นี้นะเอาพันกับ ผักกาดหอมนี่นะ กินกับเส้นหมี่นะครับกินกับ น้ำจิ้มถั่วที่เราจะตำเองเนี่ยอร่อยแน่นอน คำใหญ่ๆห่อผักนะครับเป็นบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะถ้าเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆยิ่ง work แต่วันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าก่อนอื่นเลยตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ บรรยากาศ อยู่ไฮอยู่นาเมื่อก่อนโรงเรียนเคยมาทำนาปังตรงนี้เนี่ย หนาวมากเปลืองยาฆ่าเชื้อเติมน้ำมันไปเลย1ขวด โอ้เราจะเอาน้ำมันกลับได้ยังไงเนาะนี่น้ำมันเก่านี่ ใส่น้ำมันพอท่วมปลาทู เดี๋ยวเอาผักออกก่อนเผื่อว่าเดี๋ยวมันจะโดนความร้อนจากเตาแก๊สเดี๋ยวใช้เป็นร้อนน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งแล้วผมจะตำน้ำจิ้มให้เพื่อนดูว่าตำแบบไหนสูตรลุงเด่นครับ ครับผมสูตรน้ำจิ้มครัวลุงเด่นนะรากผักชีนะครับ กระเทียมแล้วก็เน้นพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน <laughs> ชะไวไปหน่อย แล้วก็มีถั่วลิสงตัดอันนี้มีขายคนบ้านนอกห้องกับถั่วดินเนี่ยครับก็เอาเนี่ยแหละ ก็จะให้ความหวานและความมันนะบางที่ ผมไปกินเมี่ยงปลาพันบ้าน พี่น้องบ้านมิสเตอร์ฮอสเซียแกเอาไข่แดงเนี่ยครับเอาไข่ไก่เนี่ยไปต้ม แล้วเอาแต่ไข่แดงมาตำผสมก็จะมีความหอมความมันเพิ่มนะครับกินกับ ปลานิลเผาปลาทับทิมนึ่งอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับก่อนอื่นเลยเราใส่ ถั่วลิสงตัดหรือว่าถั่วดินตัดเนี่ยครับใส่เข้าไป ตำให้ละเอียดก่อนนะครับถึงจะใส่พริกกับกระเทียมลงไปตำเลยครับ น้ำจิ้มสุดเด็ดครับสูตรนี้ ครับตำถั่วลิสงให้ละเอียดก็ตามด้วยกระเทียมครับ ใส่กระเทียมไปสัก 3-4 หัว พริกสวนหนู <laughs> อ้าว พริกขี้หนูช่วงนี้แพงมากครับนี่ครับโขลกต่อเลย เติมน้ำปลาอย่างดีนะครับเติมมะนาวเข้าไปนะครับ ครับตำจนมันละเอียดไปด้วยกันเลยนะครับหอมรากผักชีหอมลำไปเดี๋ยวเราก็จะไปทอดปลาทูครับน้ำมันร้อนๆนะครับ ครับตำมันละเอียดบรรยากาศดีดีวันเช้านี้เริ่มจะหิวครับเดี๋ยวเทสน้ำมันหน่อยน้ำมันเรานี่เดือดหรือยัง โอ้ปลาทูโอ้โห เอาหัวมันลงดู โอ้เดือดแล้วครับร้อนแล้วครับ น้ำมันร้อนๆครับปลาทูตัวใหญ่ๆใส่ไปเลย2 ตัว ปลาทู มาแล้วครับ ปลาเราเดือดๆเติมน้ำปลาอย่างดีเข้าไปนิดนึง นะเดี๋ยวคนๆแล้วก็ตามด้วย น้ำมะนาวจากสวนยายทันครับ หอมแล้วเนี่ย โอเค เจอน้ำปลาเจอน้ำมะนาวเข้าไปมันก็จะข้นๆแบบนี้ครับ กินกับผักกินกับเส้นหมี่เข้าไปนะครับดู สีสัน มีไข่แดงเขาต้มไข่แดงใส่ด้วยบางที่มาแล้วครับมาดูหน้าตาของ สูตรพริกเมี่ยงปลาทูลุงเด่นนี่มันจะน่ากินอย่างนี้นะครับ เราห่อ กินกับปลาเผาได้นะครับกินกับ นี่ ปลาเผาเอ่ย นี่มาดูสูตรน้ำจิ้มมัน ห่อไปพันตัวปลาครับเดี๋ยวเติมชิมดูได้ขาดน้ำปลาเอ่ยขาด น้ำมะนาวเอ่ย ขาดน้ำปลา โอ้เผ็ดมาก เผ็ดแต่ว่าอร่อย หอมมากมันจะนืนๆครับดู โอ้ลมแรงมากครับบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายเนาะลมหนาวครับเดี๋ยวเราก็จะกลับปลาทูตัวใหญ่จริงนะ โอ้โห เหลืองอลามชามครับจวบ โอ้โห ดูสีสันทอดมาเหลืองอลามชามนี้นะครับตัวใหญ่ๆดู โอ้โห อีกไม่เกิน2 นาทีได้กินแน่นอนครับ นี่ก็ ตัวใหญ่ๆตัวนี้ก็เหลืองอลามชามนะครับตัวใหญ่มากนะดู โอ้ครับ เดี๋ยวรออีกสัก1-2 นาทีเราไปนั่งชิมพร้อมกันเลยครับ บรรยากาศกินข้าวอยู่ทุ่งนามาแล้วครับถึงเวลาชิมนะครับดู โอ้เหลืองอลามชามนะครับปลาทูเอาน้ำมันทิ้งให้มันสะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่งแล้วไปนั่งกินกับน้ำจิ้มสูตรครัวลุงเด่น ฮ้อนๆครับ มาแล้วครับถึงเวลาจะได้ชิมแล้วครับมาดู ปลาทูตัวใหญ่ๆนะกินกับเมี่ยงปลาทูมีผักกาดขาวมีผักหลายๆอย่าง ผักของการหลวงครับเนี่ยกินกับเมี่ยงปลาทูนะกินกับปลาทอดปลานึ่งอร่อยแซ่บดูน้ำจิ้มลุงเด่นอีกทีนึง นี่ เติมไข่แดงเข้าไปนะมันจะเหนียวเหนียวหนืดๆครับเวลากินนี่มันจะ เข้ากับ เขาเรียกว่าอะไร บรรยากาศอย่างนี้ดีเดี๋ยวขอเช็ดเลนนึงนะ เลนรู้สึกน้ำมันกระเด็นใส่เอาเช็ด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 หน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย ดี <laughs> ง่ายๆมาบ้านนอก มาถึงเวลาได้ชิมครับตัวใหญ่มาก ใหญ่เนาะ ดูโอ้ สะใจไหมล่ะนี่ครับทอดใหม่ๆหอมๆฮ้อนๆโอ้หิวแล้วเด้อหิวแล้วเด้หิวแล้วเด้ วิธีการกินลองมาทดสอบดู Baby Cross มั้งเมื่อกี้เขาบอกนี่ครับ วิธีการกินก็ ใช้หมี่บรรยากาศบ้านนอกเราก็จะมีเสียงอีตงอีแตนนะครับวิ่งผ่านนะ ปีนี้สูบบ่อปลารอบก่อนก็มาสูบลงในบ่อนี่นะครับเติม มี ขาวลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้มือนี่เลยนะครับ หยิกปลาทู นี่เลย นี่ห่อไป แล้วก็เอาน้ำจิ้มสูตรครัวลุงเด่นอันนี้กินได้ทั้งครอบครัวครับเมนูนี้ราดลงไปเลยครับนี่ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เวลากินก็นี่นะครับ ให้หมี่เรานุ่มหน่อย ลวกมาคือ อร่อยมาก ผักขึ้นไปข้าวหนาเนี่ยนะ อร่อยมากนะครับ ลองมาทำกินดู ใส่ปลาทูเนื้อใหญ่ๆอย่างนี้ลงไปนะ ตามด้วยหมี่หน่อยนะ อร่อยครับเป็นตอนเย็นๆนี่ใช่เลยเนี่ย เราเอาน้ำจิ้มสูตรครัวลุงเด่นเนี่ย เผ็ดมากอย่าไปใส่พริกเยอะเหมือนผมนะ เนืดๆใส่ถั่วลิสงไปด้วยนี่มันก็มีความมันครับเวลากินก็ โอ้ผักนี่คำใหญ่ๆอย่างนี้ มันได้ อร่อยนะ สมราคาครับอร่อย ผักสีม่วง ยอดอ่อนมาล้างมาจากบ้านแล้วนะ เป็นผักโครงการหลวงที่เขา ก็จะมีฟองน้ำเลี้ยงอยู่ในฟองน้ำนี่ใบใหญ่ เราไปทำดูครับแซ่บหลาย โอ้ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 เนาะก็ไม่ได้ค่อยไปไหนครับอยู่ให้อยู่สวนพี่น้อง รอได้ฉีดวัคซีนกับเขาหน่อยเดินทาง รอบนี้ฉีดวัคซีนด่านเปิดนี่ผมจะไปเดือนหนึ่งเลยพาสปอร์ตให้เดินทางเที่ยวเดือนหนึ่งไปลาว ไปตั้งแต่ลาวเหนือถึงลาวใต้เลยครับ รอบนี้นะ นัดนางเอกสาวที่ประเทศลาวไปหลายคนแล้วเนี่ยใส่ซอสลงไป ของเอ้ยเดือน น้ำจิ้มสุดเอ้ยเดือนที่หลวงพระบางแม่น้องแฟนต้าทำน้ำจิ้มอย่างเงี้ยก็อร่อยนะครับ อ๋ออย่างนี้เลยเวลากินก็ อร่อยจริง น้ำจิ้มหนืดๆอร่อยดี เบบี้ครอส ปลาทอดใหม่ๆเนาะเนื้อมันมันหอมๆครับใส่เนื้อปลาเยอะๆเลย ใส่หมี่ลงไปหน่อยนึง เติมน้ำจิ้มเผ็ดมาก ไปหน่อยนึงราดบนตัวนี่ กินกับผักมันอร่อยดีครับ แซ่บได้ เปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ย แซ่บได้ ผัก3ตัวในรสชาติเหมือนกันหมดเลยครับ ลมหนาวมาดอกงิ้วเหลืองเต็มสวนเลยครับเก็บไว้ไปตาก รอมันร่วง แล้วก็เก็บไปตากทำขนมจีนน้ำเงี้ยว แซ่บหลายเด้อเผ็ดมากเลย จะใส่น้ำจิ้มเยอะ ใส่ปลาทูเยอะๆนี่ อิ่มแทนข้าวเลยครับไม่ต้องกินข้าวใส่มีนึงไปหน่อยนึง นะ ไปกินเมี่ยงที่สวนโตโต้ที่เวียงจันทร์ก็ เมี่ยงอะไรเนาะเมี่ยงปลาแดกมั้ง อันนั้นก็อร่อย เขามีเครื่องเคียงมีตะไคร้ซอยพริกซอยหอมแดงกระเทียมซอย เนื้อมันหนามาก ปลาทูเนื้อมันหนาดู แกะเนื้อมันมา ตัวนี้มีไข่หรือเปล่าบางทีซื้อมาบางตัวไข่เต็มท้องอ่ะ นะครับ กินอย่างนี้เลย แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ด แต่ว่าก็แซ่บแซ่บใส่น้ำปลาอย่างดีใส่น้ำมะนาว เผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆเสิร์ฟอย่างนี้เลยกินกันเข้าไป ฟังเสียงนกเสียงกา อร่อย ผักสามตัวรสชาติอร่อยเหมือนกันหมดเลยครับ มีใหญ่เนี่ย แกเอาเนื้อเห็นชัดๆอ่ะ ขึ้นมือเลยครับ ไม่มีก้าง บ่มีก้างเลยพี่น้องเนอะ ตำดีครับ นี่ท้องมันเดี๋ยวเอาก้างมันออกหน่อยก้างตรงท้องมันนี่ ท้องลากสายปลาทูครับ นะคำใหญ่ๆ ใส่เนื้อปลาทูซะ ไม่ต้องพูดถึงข้าวเที่ยงนะวันนี้ ประมาณตอนนี้ประมาณ10 โมง ครับใส่หมี่ลงไปหน่อยหนึ่ง เบบี้ครอส ทำด้วย พริกแซ่บเผ็ดสูตรครัวลุงเด่น ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดปลาทูใหญ่มากเลยครับเนี่ย ไม่มีคำอธิบาย ถูกใจ สีม่วงเลย ผักสีม่วงนี่มีประโยชน์ครับ มีไข่ มีไม่น่าจะไข่แต่เป็น อะไรมันนอกอยู่ในท้องมันเนี่ย ตรงนี้มันนะครับเนี่ย อันใหญ่มากเลย ท้องมันเนี่ยดู ใส่เข้าไปหน่อยไม่ใช่ขี้ปลาทู <laughs> เป็นไขมันที่มันอยู่ในท้องปลาทู คำใหญ่ๆ โอ้น้ำจิ้ม เพชรสาใจ เดี๋ยววันหลัง ผมจะวิดีโอคอลคุยกับ FC ที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นกันหรือว่าเวลาไลฟ์สด YouTube ไม่ดึงเข้าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพื่อนผมเคยทำงานกรุงเทพด้วยกันมาก่อนเขาไปได้แฟนอยู่ที่สปป.ลาวแขวงเชียงขวาง ปีนี้เชียงขวางหิมะตกครับ ไปเชียงขวางไปเวียดนามเหนือเนี่ยแถวซาปาปีนี้ หิมะตกครับ ว่าจะไปวิดีโอคอลไป สัมภาษณ์เขาหน่อย ซาปาผมไป2 ปีก่อนหนาว แต่ปีนี้หิมะตกครับ อย่าไปกินปลาแซลมอน ปลาเท้าคนนั้นนะ แซลมอนเท้าไปกินปลาอะไรสเตอร์เจียน ที่ซาปาแล้วก็เจ้าของร้านที่เขาพูดไทยได้อะ โอ้ปลาทูร่วง ใส่ปลาทูเข้าไป กินแบบนี้อร่อยมากครับ ถ้ากินหลายๆคนยิ่งจะอร่อยกว่านี้นะเนี่ย เดี๋ยว เรียนติดธุระอยู่เนาะเดี๋ยวนางเอกสาวเราที่อยู่ น้องมะนาว น้องแยมนะครับจะมีโอกาสคุยกับทวยกันละเดี๋ยวคุย วันหยุดวันไหนก็จะพามาถ่ายคลิปด้วยกันครับ อันนี้ทำแบบนี้ขายได้นะเนี่ย แต่มันอาจจะแพงหน่อย ปลาทูตัวละ80อยู่บ้านเราเนาะ ชุดนี้สัก150 บาท ไม่ได้มั้งถ้าขายนะ ลดขนาดปลาทูลงนะครับ อันนี้จริงๆเขาไม่ใช่เรียกปลาทูนะมี FC เคยบอกอยู่เป็นปลาอะไรบางอย่างแต่รส กลิ่นรสชาติใกล้เคียงปลาทูมากครับ แล้วเรามาทำน้ำจิ้มมากินกับผักเราเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคมากแล้วหอมครับ เอา baby cos อันหนุ่มๆมาหน่อย หนุ่มๆเลย ให้ปลาทูไปคำใหญ่ๆราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรนี้เรามาทำกินเองดูครับ มีปลาเผา มี ปลานึ่ง ปลาทูทอด ได้หมดอร่อย ครับ สำหรับ baby cos ขาวๆ ปลาทูหมดไปครึ่งตัวแล้ว ครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้มีคน ทำเมนูนี้ไม่ต่ำกว่า 10-20 ครอบครัวแน่นอน เพราะปลาทูช่วงนี้มันก็เยอะอยู่ครับ ไม่มีปลาทูก็ปลานิลครับไม่มีปลานิลปลาช่อนครับ ไม่มีปลาช่อนก็ปลาทับทิมปลาอะไรก็ได้ที่เนื้อปลามันเยอะๆหน่อย เอามาทำเมนูนี้แซ่บแน่นอน น้ำจิ้มเผ็ดมากแซ่บมาก ก็ ไก่แก้วมั้ง เขากินกับสลัด กรอบเลย เพิ่มผักเข้าไปทำให้หายเลี่ยน นะครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ไปเจอคนหลวงพระบางก็แสบไล่ นางเอกสาวเราที่อยู่หลวงพระบาง น้องแฟนต้าน้อง ลิลลี่ น้องอะไรอ่ะ น้องนาน้อยตอนนี้เป็นสาวหมดแล้วมั้ง ไม่ได้เจอ2 ปีเลยครับ ด่านเปิดไปแน่นอนไปหาโตโต้ด้วย จะไปลองขับรถใหม่โตโต้ซะหน่อยที่นครหลวงเวียงจันทร์ แล้วก็จะไปลองทางด่วน จากนครหลวงเวียงจันทร์มุ่งหน้าสู่วังเวียงครับ พี่น้องมาเด้อครับมาแซ่บๆน้ำกัน แซ่บได้ เผ็ดแซ่บ หยุดไม่ได้ครับเผ็ด เอาไปบีบเข้าไปสวยๆ ไปสวยๆ ด้วยความหิว ซื้อปลาทูมา3 ตัวน่ะ อ๋อ สะใจ อิ่มมากด้วย อร่อยด้วยถูกใจครับถูกใจโรงเรียนมากเลย ตอนเย็นๆนะ มีน้ำดื่มสักหน่อยนะ มีน้ำดื่มยางมะตูมน้ำมะตูมเย็นๆใช่เลยเมนูเนี่ย <coughs> โทษครับโทษครับแซ่บหลาย คำหนึ่ง กินตัวหวานเลยอ่ะ Baby Cross สะใจลุงเด่นแต้ๆ ครับ ปลาทูเน้นๆถ้าปลาทูตัวเล็กมันก็กิน 2-3 คำมันก็หมดนะ ตัวใหญ่อย่างนี้ก็ สะใจ ลดพริกลงหน่อยนะ พริกขี้หนูสวนด้วยเผ็ด ใบนี้ใบใหญ่ๆ แซ่บไล่ เบบี้ครอส ล้ำขนาด ล้ำแต่ บางทีถ้าจะหยอดน้ำกระเทียมดองหน่อยได้นะครับ สะใจ ตัวใหญ่ สะใจมาก กินแบบนี้มันสะใจโคตรๆ กินเล่นๆก็อร่อย กินตามแล้วเนี่ยอร่อยนะตาปลาทูเนี่ย ที่เด็ดมาเลยแหละครับ ตาใหญ่เนาะ มีคนมาซื้อปลาทูมากินแน่นอนอ่ะวันนี้ ผมเห็นตรงตลาดไทย ที่ แถวรังสิตครับ เยอะมาก วางเต็มแผงเต็มแผงเลย เมื่อก่อนก่อนโควิดนั่นคนพม่าสาวพม่าขายเต็มอยู่ ปลาทูใหญ่อย่างนี้นะครับ ครับตา ครับจริงครับก็ มีโอกาสเราไปทำดูนะครับ เมี่ยงปลาทูสูตรลุงเด่น กินไวมากก็เลยอิ่มไวหน่อยแต่ว่าก็โอเคครับ ก็กินสองตัว ไอ้ตัวนี้มาให้ยายทวดแล้วกัน กินผักอร่อยกว่า ปลาทูก็หอม ครับไป ก็ ลองไปทำกินกันดูนะครับ สูตรนี้ ทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน รสชาติของน้ำจิ้มให้ออก ใส่น้ำปลาอย่างดี เผ็ดนิดๆอย่าเผ็ดเยอะขนาดนี้ ใส่น้ำปลาอย่างดีใส่น้ำมะนาวเยอะๆ ใส่ถั่วตับถ้าลองมีไข่แดงนะครับไข่ไก่เนี่ย ต้มแล้วเอาแต่มอนสีแดงมันไปตำด้วยจะหอมจะนัวขึ้นอีกนะครับเราไปทำกินกันดูครับคลิปนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับ แซ่บไล่ ครับขอบคุณ บรรยากาศก็ดี หน้าหนาวมาแล้ว สดชื่นอร่อยถูกใจนะครับติดตามคลิปต่อไปของวันพรุ่งนี้นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย แซ่บ